When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow.
กล่าวว่าอย่างนี้ค่ะ จำนวนนับที่มีตัวประกอบ2ตัว จำนวนนับที่มีตัวประกอบ2ตัว ตรงเนี้ยเราจะเรียกมันว่าเป็น จำนวนเฉพาะ จำนวนนับ ที่มีตัวประกอบ2ตัว จะเรียกว่าเป็นจำนวนเฉพาะนี่เป็นข้อตกลงเลยนะ เหมือนครูบอกข้อตกลงนักเรียนม.1/3 ที่เกิดในเดือน พฤษภาคม ออกมาเนี่ย มันก็จะมีบางคนเท่านั้นถูกไหมคะ เป็นไปตามเงื่อนไขนี้ ครูบอกว่านักเรียนม.1/3 คนที่เกิดเดือนพฤษภาคมคือเดือนนี้ให้ออกมา มันก็จะมีบางคน เหมือนกัน จำนวนนับมีเยอะแยะเลย เลือกตัวไหนเลือกที่มีตัวประกอบ2ตัว หยิบออกมา นั่นน่ะ เรียกว่าจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นเป็นเงื่อนไขเป็นข้อตกลง ที่นักเรียนจะมองจากกลุ่มทีนี้ไปดูในจำนวนนับ จำนวนนับมีอะไรมั่งมี1มี2มี3มี4มี5ก็หามาเลย ตัวไหนบ้างล่ะที่จะเป็นจำนวนเฉพาะ ไปดูเลย1มีตัวประกอบกี่ตัว1ตัวเพราะฉะนั้น1ใช่จำนวนเฉพาะไหม ไม่ใช่2มีตัวประกอบกี่ตัว2มีตัวประกอบ2ตัวคือ1กับ2นะคะคือ1กับ2เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า2เป็นตัวประกอบ เฉพาะ ขอโทษค่ะเป็นจำนวนเฉพาะ เอาไปดูซิจำนวนเฉพาะ เลือกมาเลยนี่คือจำนวนนับ มี1มี2มี3มี4มี5มี6มี7มี8มีไปเรื่อยๆเราก็จะไปพิจารณา ตัวประกอบ2ตัวครูบอก1ไม่ใช่เพราะมี1ตัว2มี2ตัว พอ3ล่ะใช่ไหม มีตัวประกอบ2ตัวคือใคร1กับ3 4ล่ะ ไม่ใช่ เพราะ4มีตัวประกอบ กี่ตัว3ตัวมี1กับ4แล้วก็2จะได้2กับ2มันจะเป็นอย่างนี้จะมีลักษณะของการเป็นจำนวนคี่นะคะมี3ตัว เพราะฉะนั้น4จะเป็นลักษณะอีกตัวหนึ่งที่พิเศษ ลักษณะแบบนี้เราจะเรียกกำลังสองสมบูรณ์นะคะนักเรียนแต่ยังไม่ต้องไปพิจารณามาก แต่ก็จะให้ดูข้อมูลไว้ก่อนว่า ลักษณะของการมีตัวประกอบเนี่ยถ้ามีตัวประกอบคู่ เป็นคู่กันเช่น1คู่กับ2 1คู่กับ3อย่างเงี้ยเป็นคู่คู่กันไป แต่พอเวลาเป็น4จะมี1คู่กับ4แล้วก็มันจะเป็น2คู่2มันจะคู่ตัวมันเองเนี่ย มันจะมี ตัวประกอบ3ตัว3ตัว เพราะฉะนั้น4ใช่จำนวนเฉพาะไหมคะ ไม่ใช่เอาลองไปดู5มีใครกับใครคะ1กับ5ต่อไป6ไม่ใช่ต่อไป7มี1กับ ลักษณะของตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะเลือกมาก็คือจะมีตัวประกอบอยู่2ตัว นะคะ2ใช่3ใช่5ก็ใช่ ต่อไปก็โดดไปเป็น7ใช่9ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่9ก็เป็นลักษณะของกำลังสองสมบูรณ์เพราะว่า3ไปหาร9จะได้3ได้ตัวมันเองอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้น9จะมีตัวประกอบไม่ใช่2ตัวแน่นอนเป็นคี่ตัวจะมีกี่ตัวก็แล้วแต่เช่นอาจจะมี3ตัว5ตัว7ตัว ก็ต้องพิจารณาดูถ้าโจทย์สั่งให้หาก็หา แต่ถ้าเป็นข้อสังเกตนักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีคี่ตัว ซึ่ง9เอาลองพิจารณา9ก็ได้9จะมี1คู่9ต่อไป3คู่3เพราะฉะนั้นมี3ตัว เพราะว่า3คู่3มันตัวเดียวกันนะถูกไหมคะ จะไม่มีตัวอื่นแล้วถูกไหม เพราะ4ไม่ได้5ไม่ได้6ไม่ได้หารไม่ลงตัวละนะคะ เพราะฉะนั้นเราสรุปเลยว่ามันจะมีตัวประกอบ2ตัวที่ว่านี้คือตัวมันเองกับ1คือตัวมันเองกับ1 จำนวนเฉพาะเอามาจากจำนวนนับ นักเรียนใช้วงได้นะคะคนนั้นครูเพิ่มสีเข้าไปเพื่อให้เห็นแต่นักเรียนเนี่ยใช้วงกลมไว้เลย2เนี่ยใช่ มีตัวประกอบ2ตัว3ก็ใช่มีตัวประกอบ2ตัว5ก็ใช่ก็วงไว้7ก็ใช่ แล้วจริงๆมันจะมีต่ออีก มีต่ออีกในช่วงชั้นที่2ในเรียนทั้งหมด ถึง100ถูกไหมคะ ครูไปเปิดหลักสูตรดูแล้ว นักเรียนรู้จักจำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง100ว่ามีตัวอะไรบ้าง นะต้องรู้จักนั่นเองนะคะต้องบอกได้ว่าตัวไหนนะแต่ไปดูข้อสรุป การมีตัวประกอบ2ตัวจะเป็นใครเป็นตัวมันเองกับ1เช่น2จะมี2หารลงตัวแล้วก็1แน่นอน เพราะ1เป็นตัวประกอบของทุกจำนวน3มีตัว3มันหารลงตัวแน่นอนตัว1แล้วก็1อีกแน่นอนเพราะ1เป็นตัวประกอบของทุกจำนวน5 7ต่อไป11 13 17 19เราจะไปดูไล่กันอีกทีอันนั้นจะถามเป็นรายข้อไปนะคะว่านักเรียนพิจารณาเป็นไหม ตกลงจำนวนเฉพาะรู้แล้วนะเลือกมาจากจำนวนนับ อยู่ในกลุ่มจำนวนนับ หยิบมาเฉพาะตัวไหนตามเงื่อนไขมีตัวประกอบ2ตัว ก็คือมีตัวมันเองหารลงตัวกับ1เท่านั้น แต่1เนี่ยสำคัญที่สุดเพราะ1เป็นตัวประกอบของทุกจำนวนเพราะนั้นถ้าจะไม่มองแล้วก็คือต้องตัวมันเองหารลงตัวกับ1เท่านั้นไม่มีตัวอื่นมาหารมันลงตัวนั่นเอง ต่อไปไปพิจารณา อีกคำหนึ่งที่จะต้องรู้จัก มีตัวมันเองกับ1นะนี่คุณเน้นอีกทีหนึ่ง ตัวประกอบทั้งหมดของ12ครูยกเป็นตัวอย่างนะ มีใครบ้าง เอาไล่สิ1คู่12 2 3 4 6แล้วก็12ตัวนี้จะเป็นคู่ตัว นะมีทั้งหมดอยู่6ตัว1คู่12 2คู่6 3คู่4สนใจตัวไหน ตัวประกอบ สนใจตัวประกอบนะตอนนี้เป็นอยู่ในเรื่องตัวประกอบนะคะครูบอกตัวประกอบทั้งหมดของ12เราจะเลือกจากตัวประกอบ เลือกจากตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ นะคะ เลือกจากตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ ยกตัวอย่างตัวประกอบทั้งหมดของ12มีหน้าตาอย่างนี้6ตัว ในตัวประกอบทั้งหมดนี้มีจำนวนเฉพาะคือ2อะไรอีก3มีตัวอื่นอีกไหม ไม่มี เราเรียก2กับ3นี้ว่า เป็นตัวประกอบเฉพาะ ของ12 2และ3ถือเป็นตัวประกอบ ไปเลือกออกมาเหมือนครูบอกว่าเป็นข้อตกลงในเมื่อมันเป็นตัวประกอบต้องหยิบมาจากตัวประกอบตามเงื่อนไขอะไร การเป็นตัวประกอบเฉพาะต้องมีตัวประกอบทั้งหมดอยู่ก่อน เช่นตามตัวอย่างมีตัวประกอบทั้งหมดของ12อยู่ทั้งหมด6ตัว ซึ่งนักเรียนหาเป็นอยู่แล้วนะคะตัวประกอบทั้งหมด แล้วก็เลือกตามเงื่อนไขที่เป็นจำนวนเฉพาะ หยิบในตัวประกอบนั้นที่เป็นจำนวนเฉพาะกล่าวว่า เป็นตัวประกอบเฉพาะ นี้คือคำจำกัดความหรือข้อตกลง2ตัวที่เราจะเรียนวันนี้คือจำนวนเฉพาะกับตัวประกอบเฉพาะ มองเป็นนะจำนวนเฉพาะหยิบจากใครคะ จำนวนนับ หยิบจากจำนวนนับเลย เอามาทั้งหมดไหมไม่เอามาเฉพาะที่มีตัวประกอบ2ตัว ตัวมันเองกับ1ต่อไปมารู้จักคำว่าตัวประกอบเฉพาะ ตัวประกอบเฉพาะเอาจากไหนเอาจากตัวประกอบทั้งหมดเพราะนั้นใช้ยกตัวอย่างช่วย เพราะแต่ละตัวเป็นตัวประกอบได้แต่ถามว่ามันต้องเป็นตัวประกอบของใครด้วยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นครูใช้ตัวอย่างเลยตัวประกอบทั้งหมดของ12มีทั้งหมด6ตัว6ตัว หามาวางไว้ละ แต่เลือกเฉพาะ ที่เป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้นเป็นตัวประกอบของ12เอาลองไปดูซิ หลังจากดูเงื่อนไขแล้วดูข้อตกลงแล้วลองมา ทำแบบฝึกเพื่อพิจารณาดู